สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ โอโอ โอโอ ตรงนี้ชิบหายแล้วครับ ผมเผลอเก็บน้ำตรงนี้ไป ป่วยละตอนนี้คาร์บอนไดออกไซด์มันเอ้ยแต่ว่าเราเป็นเราเป็นหุ่นยนต์นี่นะ เราก็ก็อยู่ในคาร์บอนไดออกไซด์ก็ได้วะเออว่ะ ผมอยู่ในคาร์บอนไดออกไซด์ได้นี่หว่า แต่ไม่เป็นไรครับ สูบออกดีกว่าผมว่า ขาดน้ำอ๋อ น้ำหมดอย่างนั้นเหรอ ผมก็ว่าทำไมเทคโนโลยีผมมันไม่เสร็จสักที น้ำหมดครับ น้ำเปล่าเราหมด ไม่มี duplicant หุ่นยนต์แหละ What ลงไปทำอะไรในนั้นน่ะ คือนึกว่ามันจะโดด นึกว่ามันจะโดดฟลิปลงมานี่ร่วงเฉยว้ายปวดหัว <laughs> ปวดหัวตึ๊บเลยเมื่อกี้ เจอช็อตเมื่อกี้เข้าไป โอเคเรา save ได้ ไปหา duplicant กันดีกว่า โอเคครับ วันที่ สี่สิบเก้า เราได้เป็นคนที่มา เป็นคนงานคนที่ สิบแปด ของเรา ตอนนี้เราก็ไปได้สวยมากครับ ทั้งอาหารออกซิเจน แล้วก็ทุกทุกอย่างดูดี การวิจัยของเราก็กำลังคืบหน้าไปเรื่อยๆ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้เราได้แขนกลมาแล้ว เราใส่แขนกลไปเลยหนึ่งอันนะรื้อตรงนี้ทิ้งแล้วเดี๋ยวทำเป็นปิดตายไปเลย ตรงนี้รื้อทิ้งเลยดีกว่า จากนั้นก็สร้าง mechatronic หนึ่งอัน ตอนนี้เรามีทั้งหมด ยี่สิบ เครื่องชาร์จครับ ก็ดูดูไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะ ดูเหมือนจะมีปัญหาอยู่พอสมควรเหมือนกัน ผมจะเลี้ยง Deco ได้เรายังขาดเทคโนโลยีที่จำเป็นอีกเยอะเลย Empty Cell เรามีถึงเจ็ดสิบอันละผมว่ามันน่าจะพอแล้วล่ะอุ๊ยทำไม ทำไมไฟไม่พอ โอเคเรากลับมากันกับฟาร์มนี้ต่อ ไปไปมาๆอยู่ตอนนี้ งงไปหมด เราต้องหาน้ำมาดักไม่ให้ Deco มัน เดินเล่นนะ น้ำเปล่าเราไม่น่ามีผมว่าอ่ะ เราน่าต้องมาเอากันตรงนี้ละ โอเคฟาร์มตัวเนี้ยที่ผมทำฟาร์มนี้เลยเนี่ยเพราะว่าเราจะได้พลาสติกจากฟาร์มนี้ด้วยครับ จากฟาร์มไฟเบอร์ของเราตรงเนี้ย จริงมันคือฟาร์มพลาสติกแหละแต่ผม เราได้ไฟเบอร์เป็นของแถม ถ้าวัดถ้าวัดกันแบบจริงๆแล้วอะนะ โอเคจากนั้นเอาน้ำตรงนี้มาใส่ตรงนี้ แล้วก็เปิดฝาขวดได้เลยเพื่อทำ airlock ตรงนี้ สวยครับไป airlock แล้วก็ ตัวนี้ ตรงนี้เดี๋ยวต้องสูบอากาศออกก่อน เดี๋ยวเราจะสร้างห้องวิจัยรังสีไว้ตรงนี้ครับ โอเคครับห้องนี้เราก็ได้ละ โอ้ถ่านตอนแรกมีอย่างเยอะตอนนี้หมดแล้วครับ หมดเกลี้ยงเลย ไม่เจอผึ้งเลยอะ อย่างนี้เราทำรังสีนิวเคลียร์ไม่ได้เนี่ย ไม่เจอหุ่นยนต์ด้วย ผมว่าเราน่าจะต้องหยุดใช้ไอ้เครื่องกลั่นน้ำมันตัวนี้ก่อน มันเปลืองเกินไปผมว่า โอเคเดี๋ยวเรา ไปสุ่มหากันก่อนแล้วกันครับ โอเคระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมระหว่างที่ผมกำลังหาตัวเนี้ยเดี๋ยวผมพาทัวร์สักหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เราคืบหน้า ไปถึงไหนแล้วบ้างดีไหม ตอนนี้เนี่ยเรามีฟาร์มเลี้ยง Deco ครับก็คือตรงนี้ เราใช้เป็นฟาร์มสำหรับเลี้ยง Deco กัน โอเคซึ่ง อ่าเอาลงมาลงมาลงมา Deco ตรงนี้ตัดขนเรียบร้อยครับผมจะเอาลงมาด้านล่าง ส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา ต้อง ทำอันนี้แล้วก็สูบ อากาศออกแล้วจากนั้นเราจะเปิดไฮโดรเจนเข้าไปด้านในนี้ ตรงนี้เราก็จะปลูกต้นมิลวูดไปเลย แล้วก็เดี๋ยวใส่ระบบวงจรเข้าไปแต่ตอนนี้รอวิจัยก่อน ก็เราก็จะมีฟาร์มไฟเบอร์แล้วก็โพลิเมอร์ครับตรงนี้ จากนั้นผมจะเริ่มทำการวิจัยรังสีซึ่งก็คือพื้นที่ที่เรา เตรียมไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้วีดโวลต์ในการวิจัยเกี่ยวกับ รังสีครับ วีดโวลต์แล้วก็ตรงเนี้ย อ่าทีนี้ เรามีโรงไฟฟ้าพลังงานปิโตรเลียมแล้วนะครับสี่เครื่องตรงนี้แบบจุกๆไปเลย แล้วก็มีชุดกลั่นสองชุดแต่ว่าน้ำมันของเราเนี่ยก็ได้จาก เฉพาะเอ่อเฉพาะจากตรงเนี้ย ก็คือยังยังไม่ถาวรครับ การที่เราจะลงไปจัดการน้ำมันแบบเยอะๆได้เนี่ยเราอาจจะต้อง ทำชุด อัตโมก่อนเพราะว่ามันร้อนมันทนไม่ไหวดิ แล้วก็เรามีปัญหากับคาร์บอนไดออกไซด์นิดหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนี้ไม่ได้นะเนี่ย แบตเตอรี่พังหมด เดี๋ยวเราผมก็มีแผนว่าเดี๋ยวผมจะใช้ น้ำตรงเนี้ยในการเอามาผลิตออกซิเจน แล้วก็ทำชุดนี้อีกชุดหนึ่งเพื่อเพื่อใช้น้ำตรงนี้ ทำไปเลยก็ได้เตรียมไว้เลย โอเคจากนั้น ก็เดี๋ยวเรากลับมา ตื่นเต้นกันต่อส่วนตรงนี้เราเตรียมไว้สำหรับทำโรง ถ่านชาร์จนะครับ แต่อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะตรงนี้ อุณหภูมิของเราไม่สู้ดีเท่าไหร่ครับตอนนี้ พวกโรงงานของเราเนี่ยมัน มันอุณหภูมิมันมีผลค่อนข้างเยอะ มากๆ ตอนนี้ผมต้องการก็คือชุดอัตโมอย่างเร่งด่วนที่สุด บ่อน้ำ ชุดอัตโมแบบเร่งด่วนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับตอนนี้ เราได้อัลติมาอีกแล้วอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งอัลติตอนนี้อัลติที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นร้อยแล้วมั้ง โอเคเป็นอัลติที่สี่ <laughs> โอ้ยผมว่าเดี๋ยวเราต้องมาจัดการกับ duplicant ใหม่ตอนนี้คือผมรู้สึกว่า เราต้องจัดการ skill เขาให้ดีกว่านี้ตอนนี้คือ duplicant เราเยอะมากเลย แล้ว skill แต่ละคนของเขาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ผมว่า เดี๋ยวผมจะจำกัดการเข้า ให้แค่อิเล็กทรอนิกส์ที่เข้าได้สองคนพอแล้วเราจะใส่ชุดให้เขาก่อนเพื่อให้เขาเข้ามา ทำตรงนี้ครับทำเขาเรียกว่า ทำพวกแบบ เข้ามาใส่ชิปให้กับเครื่องปั่นไฟนะเพราะว่าในเนี้ย มันป๊อปเยดัมมันมันจะทำให้เราเครียด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ ดูสภาพเลยย่ำแย่สุดๆมันเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยครับตอนนี้ ผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะช็อต มันช็อตแน่ผมว่า โอเคครับเราจะต้องจัดการกับความเครียดตรงนี้ ให้ได้โดยเร็วที่สุด ซึ่งวิธีการเนี่ยผมว่าก็คงจะต้องทำห้องนวดแหละ โอเคห้องนวดห้องนวดตรงนี้ ห้องนวดของเราเดี๋ยว ตอนนี้เรามีเครื่องปั่นไฟ ทำไมมันถึงบอกว่าไฟไม่พอ ทำไมมันถึงบอกว่า no power อ่ะ อ๋อโอเค สายไฟเราขาด ตอนนี้เราต้องใช้เครื่องชาร์จไฟทั้งหมด สิบเก้า เครื่องเรามี สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ โอเคยังได้อยู่ เรามี ยี่สิบ เครื่อง แล้วก็ดูเหมือนคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะเป็น ปัญหาที่ รุมเร้าเราค่อนข้างหนัก ผมกำลังดูอยู่ว่าเรามีทรายร้อยกว่าตันเนี่ย ผมว่าเราน่าจะใช้ทรายในการจัดการ กับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ แต่ว่าเราต้องใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง ก็คือตัว scrubber อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ carbon skimmer ครับตัวนี้ เราจะใช้น้ำเพื่อเปลี่ยนให้ คาร์บอนไดออกไซด์กลายเป็นนี่ แล้วเราก็จะใช้ทรายขัดมันอีกทีหนึ่ง โอเคไหม โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นบล็อกให้หมด เพราะว่าเดี๋ยวผมคิดว่าเราน่าจะต้อง หล่อเย็นแล้วล่ะ เตรียมการไว้สำหรับหล่อเย็น colony ครับตรงนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะสร้าง ผมว่าเราน่าจะผมต้องการห้องตรงนี้เพิ่ม ผมว่าเราน่าจะต้องการห้อง สำหรับทำชุดอัตโม แล้วก็ห้องสำหรับถลุงแร่ด้วยตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราทำ carbon skimmer มาใช้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเตรียมวิจัยรังสีด้วย ก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราพักกันไว้ที่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ